ลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโม สายเลือดเกษตรในบ้านเฮา
สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ลุงปั่นพามาเข้าสวน เกษตรผสมผสานพื้นที่น้อยนะครับ สร้างแหล่งอาหารในบริเวณบ้านของเราแบบง่ายๆนะครับ วันนี้ก็ เรามาทำกำจัดวัชพืชพวกต้นหญ้าออกจากแปลงผักของเรานะครับ เพราะมันเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ พวกต้นหญ้าพวกศัตรูพืชที่ว่าเป็นวัชพืชมันจะขึ้นปกคลุมเยอะ แล้วมันก็จะเป็นที่ ดึงดูดให้ พวกแมลงต่างๆ มากัดกิน พืชในสวนของเรานะครับ พืชผักเราทำให้พืชผักเราเสียหายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรามากำจัด วัชพืชออกก่อนกว่าวันนี้นะครับ เพื่อจะเตรียมพื้นที่ไว้เมื่อหมดฤดูฝน เราจะได้มาปลูกผักรับประทานกันครับผม วันหยุดก็นี่แหละครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆลงมาทำ ในสวนเรานะครับทำได้สำไหนก็แค่นั้นนะครับ ถ้ามันเหนื่อยมันร้อนก็พักผ่อนพักเข้าร่ม นะครับ หายเหนื่อยแล้วก็ทำต่อนะครับ ปลูกผักไว้กินเองแบบง่ายๆอย่างนี้แหละครับ ครับลุงปั่นต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ลุงปั่นด้วยดีเสมอมา ในทุกๆคลิปเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะอยู่ในแปลงผักครับผม หลังจากห่างหายจากแปลงผักกันไปหลายวันนะ ฝนมันตกก็เลยไม่ค่อยได้เข้า แต่วันนี้ก็จะมากำจัดวัชพืชเป็นพวกหญ้าออกจากแปลงผักนะครับ ทุกคน ก็ปกคลุมเยอะอยู่นะครับ มีอยู่ 2-3 ทอดนะครับที่ว่าเป็น ต้นหญ้าเดี๋ยวมันจะ ชักนำพวกแมลงนะครับ มากัดกิน ต้นพืชเรา เรารีบกำจัดออกก่อนครับ โอเคไปทำกันเลยครับผม เกษตรพื้นที่น้อยสร้างแหล่งอาหารในบริเวณบ้านของเราแบบง่ายๆครับปลูกผักไว้กินเองผักปลอดสารพิษสดสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีตกค้างอย่างแน่นอนครับ ไปทำกันเลยครับ เนี่ยก็จะอยู่บริเวณร่องนี้นะครับ ร่องนี้มันจะเป็นป่ามะเขือนี่ตัว เราจะต้องเอาออกวัชพืชออกให้หมดนะครับป่ามะเขือนี่ แล้วก็ด้านทางด้านของแตงกวานะครับเนี่ย ผมจะถอนออกอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ด้านที่ลุงปลูก มะเขือละครนะครับฝั่งนู้นมี3จุดนะครับ นี่นะครับทุกคนนะแล้วลุงก็จะถอนจากนี้ไปนู่นนะครับ เสร็จแล้วค่อยถอนร่องของแตงกวาต่อเรามากำจัดร่องที่ว่าเป็นของมะเขือก่อนนะครับ ถ้าเราปลูกผักไว้กินเองนี่นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เราทำสวนผักนะครับ เราต้องพยายามดูแลแปลงผักเราไม่ให้มันมีวัชพืชมาปกคลุมเนาะ พยายามดูแลมันออกนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นที่ อยู่อาศัยของพวกแมลงศัตรูพืชนะครับ แมลงศัตรูพืชมันก็จะมากิน พวกใบผักกัดต้นผักเราเสียหายนะครับ ทุกคน ส่วนใหญ่ก็นี่แหละครับ มันก็จะอยู่ในแปลงผักซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้าไม่ได้ทำงานประจำนะ วันหยุดวันอะไรนี่ก็จะอยู่ในแปลงผักนี่แหละครับ ทำแต่ละเล็กละน้อยอย่างละนิดละหน่อยนะครับ ทุกคน ผักไว้กินเองเนี่ย ส่วนพวกหญ้าพวกอะไรเนี่ยนะครับผมก็จะกองรวมๆกันไว้ พอมันแห้งแล้วก็จะกลายเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับ พอมันแห้งแล้วมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยให้กับ ต้นไม้ ต้นกะเพรานี่ครับต้นกะเพราต้นเล็กๆนะครับ ผมไม่เอาทิ้งนะครับ ปล่อยให้เขาเจริญเติบโต เราจะได้เก็บเอาไปผัดกะเพราอร่อยๆได้นะครับ ตอนแรกๆก็ หาต้นหาเบี้ยมาเพาะอยู่นะครับปลูกอยู่แต่ช่วงหลังๆนี้ ปล่อยแล้วครับเขาจะงอกเองแล้ว เมล็ดเขาร่วงมาถึงเวลาเขาก็งอกครับ ก็สบายหน่อยเราไม่ต้อง ปลูกบ่อยๆช่วงแรกๆก็ต้องหามาปลูกก่อนนะครับ ตอนนี้ สวนผักลุงปั่นก็จะน่าจะอยู่ตัวแล้วครับ เพราะว่า พวกกะเพราพวกแมงลักมันงอกเองแล้ว ครับ พวกใบไม้ใบหญ้าที่เราถอนออกเนี่ย ส่วนใหญ่ลุงก็จะ กองรวมๆกันไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ พอมันแห้งเราก็จะเอาไปหมักกับดิน มันก็กลายเป็นปุ๋ย อย่างดีเลยนะครับ แม้แต่ใบไม้ที่มันร่วงนะครับลุงก็กวาดรวมๆมาไว้ แล้วก็ เอาไปทำเป็นปุ๋ย ครับ เดี๋ยวช่วง หมดฝนมานี้เราก็จะมาปรับปรุงพื้นที่นะครับ แปลงผักของเรา เตรียมดินเพื่อที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์ผักต่อไปนะครับ ก็พอดีกับช่วงเข้าช่วง หน้าหนาวนะครับปลูกผัก ปลูกผักกันอีกรอบหนึ่งนะ ทุกคน ค่อยทำไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ ส่วนใหญ่ ต้องเร่งรีบอะไรมากนะครับเพราะเราปลูกผักกินเอง ง่ายๆแค่นี้ เพราะว่ามันพื้นที่มันไม่เยอะนะครับ บางคนอาจจะถามว่าทำไมต้องถอนออกด้วย มันไม่ได้อยู่ในกระถางอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันอยู่ตรงร่องแปลงระหว่างร่องใช่ไหมครับ มันก็เป็นที่อยู่ของวัสศัตรูพืชพวกแมลง นะครับ ที่พวกหอยทากก็มาอาศัยอยู่ เดี๋ยวพวกนี้จะขึ้นมากิน ยอดผักใบผักเราเสียหายนะครับทำให้พืชผักเราเสียหายได้นะครับ เราต้อง กำจัดแหล่งที่อยู่อาศัยของ แมลงศัตรูพืชก่อนนะครับ นี่ก็ต้นกะเพราครับมันงอกเอง ก็เหลือเอาไว้จบไว้นี่แหละครับ ให้เขาเจริญเติบโตกันไปเลย นี่นะครับนี่ ลูกหอยทาก มันมาอาศัยอยู่ครับนี่ลูกหอยทาก ตัวนี้ตัวกัดกินแมลงไอ้กัดกินพืช แตงกวาลุงตายก็ย่อน ไอ้หอยทากพวกนี้แหละครับ เดี๋ยวรอดมาแค่2ต้นเอง ดีที่รอดอยู่นะครับ พอได้กิน เก็บแตงกวากินลูกมันบ้างนะครับ วันนี้อากาศ แดดจ้าแต่เช้าเลยนะครับสงสัยช่วงบ่ายฝนเทแน่นะครับทุกคน ช่วงบ่ายๆนี่ฝนเทลงมาแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นช่วงเช้าพอมีเวลาแล้วก็ สละเวลามาทำ เล็กๆน้อยๆนะครับ เห็นไหมนี่ครับหอยทาก เพราะเราไม่กำจัดแหล่งที่อยู่ของเขาเนี่ยเขาก็จะมา อาศัย หลบซ่อนอยู่นะครับ พอมันมีความชื้นใช่ไหมมันหลบซ่อนอยู่แล้วเสร็จแล้วตอนคืนเขาจะออกกินใบไม้ใบอะไรของเราที่เป็นผักนะครับเก็บทิ้งให้หมดเลยครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกำจัดแหล่งที่อยู่อาศัยของเขาก่อนนะครับ กำจัดแหล่งที่อยู่อาศัยของเขาก่อน เพื่อไม่ให้ เขามีที่หลบซ่อนตัว เมื่อเรากำจัดแหล่งที่อยู่อาศัยเขาแล้วใช่ไหมครับ แล้วเขาก็หนีไปเอง เราก็จะได้ไม่ต้องไป กำจัดพวกแมลงให้มันยุ่งยากใช่ไหมครับ การกำจัดแมลงก็จะง่ายนะครับ เราต้องกำจัดตั้งแต่ต้นตอก็คือที่อยู่อาศัยของแมลงและศัตรูพืชต่างๆนะครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งแปลงง่ายๆแค่นี้เองครับนี่ พอแปลงผักลงมันไม่ได้ใหญ่เนาะ ครับเสร็จแล้วเราก็ไปทำแปลงของแตงกวาต่อนะครับ ทุกคน ทำแปลงแตงกวาต่อนะครับ มันก็จะมีอย่างละ จุดละเล็กละน้อยครับ มีไม่ได้เยอะนะครับ แต่ละจุด นี่ลุงถอนทิ้งเพื่อที่จะเตรียมไว้นะครับไม่ให้มันขึ้นนะครับ แล้วต้นมันโตมันออกยาก อย่างนี้เราต้องเอาออกนะครับ เป็นแหล่งที่อยู่ของ หอย พวกแมลงศัตรูพืช มากินผักเรานะครับ ออกให้หมดเลย ไปทำเป็นปุ๋ย นี่ครับ นี่ ถอนง่ายๆครับ เพราะว่ามันเป็นอยู่ใน ดินมันนิ่มครับหน้าฝนนี่ ออกให้หมดครับ อย่าให้เขาเหลือ เป็นที่อยู่อาศัยของ หอย อันนี้แดดค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึงนะ แดดค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึง ช่วงบ่ายมาฝนตกแน่นอนลุงว่านะครับ นะครับผมทุกคนคลิปลุงปั่นก็จะดูสบายๆนะครับ ไม่ต้องซีเรียสเครียดอะไรคลิปลุงปั่นนะครับ ดูเพลินๆสบายอยู่ในสวนผักซะส่วนใหญ่นะ ถ้าใครชอบอยากมีสวนผักแบบลุงก็หาพื้นที่นะครับ ในบริเวณบ้านของเราเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้าน หลังบ้านข้างบ้านของเรานะครับพื้นที่เล็กๆหากระถางพอที่จะวางกระถางได้นะครับขอให้มีแสงแดดสักหน่อยหนึ่งยิ่งดีนะครับ แดดลำไรลำไร ไม่จ้าก็ได้ครับ หากระถางมาใส่ดิน หาผักที่เราอยากกินนะครับอยากจะปลูกไว้รับประทานนี่ ต่างเรียงกันไว้อย่างลุงนี่ครับ ดูแลรดน้ำ ใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนครับ พรวนดินให้มันฟู ทีนี้เราก็จะมีผัก ที่สดสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมี ตกค้างมาไว้รับประทานแล้วง่ายๆเลยครับ นี่แหละครับ เราอยู่กับมันแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วครับ ได้ทำโน่นทำนี่เล็กๆน้อยๆนะครับเราได้ออกกำลังกายครับ ถอนออกให้หมดเลยให้เตรียมเลยนะครับ ออกดีๆเลยครับ ให้มันอยู่ไม่ได้ครับ มันเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของ หอยทากอย่างดีเลยนี่ แล้วตอนกลางคืนหอยทากมันก็จะขึ้น ไปกัดกิน ยอดผักใบผักของเรา นะครับ ตอนกลางวันมันก็จะหลบแดดลงมาอยู่ กับพื้นดินใต้กอหญ้าใช่ไหม ถ้าเรากำจัดแหล่งที่อยู่มันก่อนนะครับ มันก็ไม่มีที่อยู่มันก็จะหนีไปที่อื่นนะครับ มันก็จะไม่มีอยู่ในแปลงผักของเราแล้วครับ ง่ายๆครับ แปลง มะเขือกับแปลงแตงก็ ตอนนี้ลุงเอาออกหมดแล้วครับเดี๋ยวเราย้ายไปตรง อีกด้านมุมหนึ่งนะครับมันมีอยู่3มุมนะครับที่มันรกวัชพืชมันขึ้นหนา นะครับทุกคน เดี๋ยวเราย้ายไปทางนู้นกันครับ <coughs> นี่ครับมุมหนึ่งครับมุมนี้จะเยอะกว่าเขาหน่อยนะครับ ทุกคน กินบริกว้างเลย เราต้องรีบเอาออกครับ เราต้องกำจัดแหล่งที่อยู่อาศัยของศัตรูพืชเราครับผม พวกแมลงพวกหอยทากทั้งหลายแหล่นะครับ เรากำจัดที่อยู่ของมัน อู้มดแดงไฟ มันก็จะหนีไม่มาอยู่แล้วครับ จัดแหล่งที่อยู่ของเขาเลยครับ มันออกให้หมดนะครับหญ้า ครับ หญ้านี่เสร็จแล้วไปกองไว้นะครับ กลายเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับ ทุกคน ต้องเอาออกครับ แดดร้อนก็หลบแดดก็หลบครับ ให้เหนื่อยมันลุยต่อแค่นั้นเองครับ ถอนง่ายๆครับ เพราะหน้าฝนดินมันนิ่มเนาะ ห้าวห้าวเอาเลยครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไร มือดึงเลยครับ ใส่แต่ถุงมือก็โอเคแล้ว ดึงออกให้หมดครับนี่ แล้วก็ไปกองรวมกันไว้นะครับ ทุกคน เป็นปุ๋ย ต่อไปครับ เบี้ยกะเพราก็จงเอาไว้ ไว้เก็บ ผัดทำกับข้าวอร่อยอร่อยครับ เบี้ยกะเพรา ไม่ได้ ปลูกแล้วเดี๋ยวนี้ลุง ปล่อยให้งอกเองเลย ก่อนลุงก็จะปลูกใส่กระถางนะ สงสัยมันเป็น เมล็ดมันร่วงนะ มันก็เลยงอกขึ้นมาเองได้แล้ว ก่อนดินมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ยุงก็เยอะนะครับ ถ้าป่าหญ้ามันขึ้นเยอะนะครับ ถ้าป่าปล่อยวัชพืชปกคลุมยุงก็เยอะ ถอนออกให้หมดเลยครับ ไม่เหลือ วัชพืชทั้งหลาย นี่มุมหนึ่งครับ มุมนี้ก็ ขึ้นงามเหลือเกิน ดูเลยนี่ หอยทากเต็มเลยครับ ลูกมัน ลูกหอยทากเต็มหมดเลยครับ อยู่ใต้พื้นหญ้านะ ทิ้งให้หมดเลย ต้องกำจัดแหล่งที่อยู่มันก่อน มดคันไฟ เรียบร้อยแล้วครับ ร้อยแล้วครับตอนนี้ โอเคแล้ว กำจัดวัชพืชออกไปแล้วนะครับ นี่ ร่องตรงนี้ก็ หมดแล้วนะครับ นี่ มีต้นหญ้าปกคลุมแล้ว ข้างๆแปลงต้นแตงนี้ก็ไม่มีแล้วครับ นี่ โล่งโจ้งสะอาดแล้วครับนี่ ไม่มีแล้วครับนี่ โล่งโจ้งสะอาดไปเลย โอเค แดดร้อนขนาดไหนนะครับ แตงกวาลงจนกำลังเหี่ยวเลยเนาะ เดี๋ยวสักพักบ่ายๆมาเพราะว่าฝนตกแน่นอน คงย้ายเอา ตะไคร้ไปไว้อีกมุมหนึ่งนะครับ ให้มัน อยู่โล่งๆเลย ทางด้านมุมนี้ก็เอาไว้ดึงเหมือนเดิมเนาะ ส่วนต้นดอกขจรหรือว่าสลิดของลุงตอนนี้ก็กำลัง แตกยอดรัดยอดใหม่แล้วครับเนี่ย มันมีหอยทากขึ้นมากินยอดกินใบมันอยู่นะ ส่วนใหญ่มันกินตอนกลางคืนนะครับ เรา ก็กำลังรัดใบใหม่แล้วครับเนี่ย เดี๋ยวพอขนาดเราก็จับพันขึ้นข้างขึ้นข้างเลยครับ อันนี้มันเดินยอดก่อนก็เป็นดอกแล้วครับเนี่ย เป็นดอกแล้ว มันเดินยอดก่อนมันก็ติดดอกแล้ว เนาะ ครับ นี่ก็เหมือนกันนี่เดิน เป็นยอดก่อนเลยติดดอกก่อนนะครับ ทุกคน เดี๋ยวถ้ามันขึ้นมาเต็มๆนะครับเนี่ยดอกมันก็จะเยอะมากกลิ่นมันก็จะหอมนะครับ สมชื่อดอกขจรนะครับ ลุงเอาต้นตะไคร้มาไว้มุมนี้นะครับ ไว้มุมนี้เลยเพราะแดดมันตลอดทั้งวัน เพราะว่าตะไคร้มันก็ชอบแดดจัดๆนะ เกษตรพื้นที่น้อยครับ สร้างแหล่งอาหารในบริเวณบ้านของเราแบบง่ายๆนี่แหละครับอยากกินผักชนิดไหนเราก็หาผักชนิดนั้นมาปลูกครับง่ายๆเลย ไม่ต้องยุ่งยากครับ ปลูกผักไว้กินเอง กินผักที่เราปลูกเองนะครับ สดสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีตกค้างอย่างแน่นอนครับทุกคน เอามานั่งพักแล้วก็จะล่ำลากันคลิปนี้เลยนะครับลุงก็จะปิดคลิปนี้เลยนะครับ พักนั่งพักเหนื่อยนะครับ หลังจากลุงกำจัดวัชพืชออกจากแปลงผักของเรานะครับ เรียบร้อยแล้ว นะครับ ทุกคน ก็คือ พวก มันเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของศัตรูพืชผักนะครับ ถ้าเรากำจัดแหล่งที่อยู่อาศัยของเขาออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาก็หนีไปเองนะครับ มันก็ได้ประโยชน์2อย่างเลยนะครับ เป็นการกำจัดศัตรูพืช ที่ไม่ให้มารบกวนแปลงผักของเราด้วยนะครับ แล้วก็เอาวัชพืชออกจาก ร่องผักของเราด้วยนะครับ มันจะไปแย่งวัชพืชก็จะไปแย่งอาหาร ต้นผักต้นไม้เรานะครับ ศัตรูพืชก็จะไปกัดกินต้นไม้เรานะครับ ใบไม้ต้นไม้ของเราเสียหาย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกำจัดที่อยู่ของเขาก่อนก็คือกำจัดวัชพืชออกไปซะก่อนแค่นี้เองครับง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้สารเคมีในการกำจัดเขา เราก็จะได้กินผักที่สดสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีตกค้างอย่างแน่นอนนะครับ ทุกคน เป็นหลักการปลูกผักปลอดสาร ง่ายๆปลูกง่ายๆทำกินง่ายๆนี่นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ลุงปั่นโดยดีเสมอมาในทุกคลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ ลุงปั่นจะพาไปทำอะไรก็รอติดตามรับชมเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใหม่ที่เข้ามารับชมนะครับยังไม่ได้กดติดตามช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมฝากกดติดตามให้ลุงด้วยนะครับ สำหรับรับชมแล้วถ้าถูกใจชอบวิดีโอลุงปั่นก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงปั่นไว้นะครับ โชคดีมีชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนครับผมเกษตรพื้นที่น้อยสร้างแหล่งอาหารในบริเวณบ้านของเราแบบง่ายๆครับ ปลูกผักไว้กินเองกินผักที่เราปลูกเองสดสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีตกค้าง อย่างแน่นอนครับ พอมีต้นไม้ใช่ไหมครับเพื่อนๆมันก็จะเย็นสบายถึงแดดจะร้อนขนาดไหนมันก็เย็นสบายครับเพราะว่าต้นไม้มันดูดซับความร้อนให้เรานะครับ แล้วก็จะปล่อยอากาศที่บริสุทธิ์ ลงมาให้เรานะครับ ปลูกต้นไม้ไว้ภายในบริเวณบ้านถ้ามีพื้นที่ก็ลุงแนะนำให้ปลูกกันเยอะๆนะครับต้นไม้ จะให้ความร่มรื่นร่มเย็นนะครับ
ลุงปั่น ลูกอีสานหลานย่าโม
ทางที่ดีก็ปลูกต้นไม้ที่กินได้ก็แล้วกันนะครับไม่ว่าจะกินดอกกินผลกินใบนะครับทุกคน
สายเลือดเกษตรในบ้านเฮา